สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเฮ็ดแหนมซี่โครงเด้อจ้า เอามาเบิ่งวิธีการเฮ็ดเนาะว่าสิเฮ็ดจั่งใด ขั้นตอนแรกเนาะเราก็สับซี่โครงมาเป็นชิ้นค่ะ พอประมาณแบบนี้แบบนี้อ่า
ติดกระดูกอ่อน
เป็นต่อไปค่ะใส่เกลือ ใส่เกลือเด้อค่ะ
เกลือนี่หลายๆแหน่จักหน่อยนะครับ
อืม
มันจะส้มไว
ใส่เกลือค่ะ
ครับ
ใส่ข้าวเหนียวลงไปนำเด้อค่ะพี่น้อง ข้าวเหนียวที่นึ่งแล้วเด้อจ้า บ่ต้องแช่น้ำก็ได้ค่ะ เดี๋ยวน้ำในเนื้อหมูเดี๋ยวมันก็ออกมาเด้อจ้า ขั้นตอนต่อไปใส่ผงนัวค่ะ
คั้นครับผม
คั้นค่ะ คั้นคั้นคั้น สูตรนี้ค่ะแซ่บเลยค่ะพี่น้อง เฮ็ดกินมาแล้วรอบหนึ่ง คั้นให้เข้าเนื้อเข้าหนังค่ะ ใส่กระเทียมลงไปเลยค่ะ คั้นค่ะพี่น้อง คั้นต่อไป ให้มันเข้าเนื้อเข้าหนังด้วยจ้า เฮ็ดกินง่ายๆค่ะ อยู่บ้าน สไตล์บ้านๆเนาะค่ะเนาะ อืม ได้เลยเด้อจ้าพี่น้อง อ้าว ใส่กระปุกไว้เลยเด้อค่ะ ใส่กระปุกจ้า ใส่กระปุก ใส่กระปุกแล้วตั้งไว้อยู่ข้างนอกเด้อค่ะ
สองคืน
ข้างนอกห้องประมาณ
สองคืน
แล้วแต่อากาศเนาะ อากาศร้อนอากาศบ่ร้อนค่ะ ประมาณสองคืนจ้ะพี่น้อง สองปิดฝาไว้จ้ะ ฝา วางไว้ข้างนอกแบบนี้เลย เราจะมาเบิ่งเนาะค่ะว่าสีสันสิเป็นจั่งใดตอนทอดเด้อจ้า ซี่โครงหมูแซ่บๆจ้า เฮ็ดไว้มื้อสองมื้อก่อนตอนเอ็ดเอามาทอดเด้อค่ะ สีสันได้ที่แล้วนี่ เป็นตาแซ่บแฮงค่ะนี่ อืม หอมๆเปรี้ยวๆนิดๆค่ะ แซ่บ กินข้าวนำกันค่ะ มา